การนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับชาติ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผม นายวุฒิพงษ์ชัยหานาม ครูโรงเรียนวัดมงคลโคทาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองครับ ตลอดระยะเวลาที่กระผมได้ดำรงตำแหน่งข้าราชการครู กระผมยึดมั่นในหลักการครองตน การมีวินัยในตนเอง การยอมรับและปฏิบัติตามกติกา มารยาท ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของราชการ และไม่เคยกระทำผิดทางวินัย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เช่น การแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ เหมาะสมกับกาลเทศะ การครองคน กระผมทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมวันสำคัญของชาติ กิจกรรมทางศาสนา ตลอดจนดูแลนักเรียนด้วยความเมตตากรุณา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน สำหรับการครองงาน กระผมไม่เคยขาดงาน ไม่ลากิจเกินสองครั้งต่อภาคเรียน และไม่เกินสี่ครั้งต่อปีการศึกษา กระผมมีผลที่เกิดจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยกระผมได้เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จนได้ข้อสรุปออกมาเป็นการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่องปฏิบัติขลุ่ยเพียงอ ผ่านการออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ คีตศิลป์ไทย บูรณาการทักษะชีวิตเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตลอดระยะเวลา ห้า ปี กระผมได้มีผลงานและได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ดังนี้ครับ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับสองขลุ่ยเพียงอ จากการประกวดเครื่องดนตรีไทยและขับร้องระดับชาติ รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน รางวัลครูผู้สอนรางวัลเหรียญทองขิมสาย ระดับชาติงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า รางวัลทรงคุณค่าสพฐระดับภาค เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ รางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานด้านการเป็นวิทยากรบรรยาย เป็นวิทยากรบรรยายดนตรีไทยให้กับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เป็นวิทยากรให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นวิทยากรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานให้กับโรงเรียนต่างๆ เช่น โรงเรียนหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์ โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ และโรงเรียนวัดศรีวารีน้อย เป็นต้น ตลอดจนมีการแสดงผลงานเชิงสร้างสรรค์ ผ่านสื่อออนไลน์ ช่องเพจ เฟซบุ๊ก ห้องครูบุญเติม เพื่อให้นักเรียนรู้จักใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์ และทบทวนเนื้อหาความรู้ได้ตลอดเวลา ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับผลงานด้านบริหารจัดการชั้นเรียนครับ กระผมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม พร้อมทั้งปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้จักระบอบประชาธิปไตย สร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้เรียน โดยยึดถือว่าครูเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของนักเรียน ดูแลนักเรียนทุกคนให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ตลอดจนร่วมมือกับผู้ปกครอง ติดตามนักเรียนที่หยุดเรียนบ่อยครั้ง ให้กลับมาเรียนจนสามารถสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้ สำหรับการจัดการเรียนรู้นั้น กระผมได้วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ผู้เรียน และออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เอ ที วี Model เข้ามาประยุกต์ใช้ในการสอนวิชาศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ให้ผู้เรียนได้สร้างประสบการณ์จริงจากการลงมือทำ A Active Learning การเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง ได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ภายใต้บรรยากาศชั้นเรียนควบคู่กับการใช้สื่อการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหา T Troubleshooting นักเรียนได้รับรู้ปัญหาจากการสังเกต ตลอดจนการได้รับผลสะท้อนจากการวัด และการประเมินผลเพื่อให้นักเรียนนั้นได้นำผลที่ได้รับ สู่การคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ V Volunteer จิตอาสา ผ่านกิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อน เสียสละทั้งแรงกาย แรงสมอง และเวลา ในขณะที่นักเรียนกำลังช่วยกันนั้น จะเกิดความเห็นอกเห็นใจ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากบุคคลอื่น ตลอดจนส่งผลให้เขามีจิตอาสานำความสามารถไปช่วยเหลืองานของโรงเรียน ซึ่งจะเป็นการสร้างประสบการณ์จริงให้กับนักเรียนอีกทางหนึ่ง เช่น การบรรเลงดนตรีในกิจกรรมต่างๆ ทั้งของโรงเรียนและชุมชน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์ และได้รับรางวัลยกย่อง ดังนี้ครับ ได้รับเหรียญทอง การเดี่ยวขลุ่ยเพรียงออ การประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีไทยและขับร้องระดับชาติ ได้รับเหรียญทองระดับชาติ การประกวดขิมสาย ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ได้รับเข็มฝีมือศรทองจากมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ในการพัฒนาตนเอง กระผมได้พัฒนาตนเองด้านคุณธรรม จริยธรรม และได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และนำไปบูรณาการประยุกต์จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน เช่น กิจกรรมลดเวลาเรียน กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมกีฬาเพื่อสุขภาพ เป็นต้น อีกทั้งจากการเข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้นำองค์ความรู้มาใช้ ด้วยการออกแบบการสอนโดยใช้ Active Learning บูรณาการในรายวิชา ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ควบคู่กับวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาตลอดจนแก้ไขปัญหาผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และยังส่งผลให้กระผมได้รับรางวัลเหรียญทองครูต้นแบบบูรณาการทักษะชีวิตระดับเขตพื้นที่ สอง ปีซ้อน
และทั้งหมดนี้คือการบริหารจัดการชั้นเรียนที่กระผมมุ่งมั่นสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเต็มศักยภาพครับ สวัสดีครับ